สวัสดีแม่เอาบางประโอนกรุบรุกคเนียค่ะ คลิปทำความสะอาดมาอีกแล้วนะคะ วันนี้ป้าจะมาทำความสะอาดเตาแก๊สค่ะ ดูสิ ดูสภาพเตา <laughs> มันมีคราบมันๆกระเด็นเต็มไปหมดเลย ขั้นตอนแรก ป้าจะถอดหัวแก๊สนะคะ เอาไปทำความสะอาดค่ะ เอาไปล้าง แต่บังเอิญ ด้วยความที่ขี้ลืมของป้าเนาะ <laughs> ช่วงที่ล้างอ่ะ ป้าลืมอัดคลิปค่ะ <laughs> พอเข้าถึงเลขสี่แล้วคือแบบหลงหลงลืมลืมๆจริงๆอ่ะ <laughs> เอ่อก็จะใช้สูตรเดิมค่ะ เวลาป้าทำความสะอาดก็คือจะใช้วีคลีนหนึ่งปั๊มกับน้ำเปล่าค่ะ เพราะว่าเอ่อหัวแก๊สเนี่ยมันจะมีความมันเยอะน้ำมันมันกระเด็นใส่มันหยดลงไปอยู่ในนั้น เคยใช้น้ำยาล้างจานแล้วมันมันยังมีความมันอยู่อะค่ะ พอตั้งแต่ป้าเปลี่ยนมาใช้วีคลีนแล้ว หมดปัญหาเลยค่ะ คือแบบความมันของหัวเตา คือเอาอยู่จริงๆ พอหลังจากนั้นป้าก็จะเอาไปตากแดดให้แห้งเนาะ ช่วงที่รอให้หัวเตามันแห้งอ่ะ ป้าก็มาเคลียร์ตรงโต๊ะแล้วก็ผนังค่ะ ที่มันจะมีคราบกระเด็นเวลาเราทำกับข้าว ก็ใช้สูตรเหมือนกันเลยค่ะ วีคลีนผสมน้ำแล้วก็เอาผ้าไปซักแล้วก็บิดให้แห้งให้พอหมาดๆแล้วก็มาเช็ดทำความสะอาด ก็จะเช็ดทุกซอกทุกมุมของเตาเลยนะคะ เพราะว่าเตาแก๊สแบบนี้คือเวลาเราทำเวลาเราทำกับข้าวอ่ะ มันจะมีเศษข้าวเศษพริกเศษน้ำมันกระเด็นลงไปข้างล่างไอ้เจ้าพวกนี้มันจะทำให้มีกลิ่น แล้วแมลงสาบก็จะเข้ามาในครัวเรา ถ้าเราไม่อยากให้มีแมลงสาบเราก็ต้องเช็ดทำความสะอาดบ่อยๆหน่อยนี่ค่ะ แล้วก็ตัววีคลีนเนี่ยมันมีกลิ่นของมิ้นท์เนาะ มันหอมมิ้นท์ออกเย็นๆ คือป้าใช้แล้วป้าชอบ ป้า love เลยอะ <laughs> เป็นเพราะว่าดูคลิปพี่ไก่อะเราก็เลยก็เลยลองซื้อมาใช้พอใช้แล้วก็เออ ของเขาดีจริง ๆ <laughs> เพื่อนๆคนไหนอยากลองก็ลองเลยนะคะ ป้าไม่ป้าไม่ไม่มีสปอนเซอร์อะไรนะ ป้าคือแค่มาบอกว่าเออตัวนี้ป้าใช้แล้วใช้ดี ป้าก็เลย มาบอกต่อแค่นั้นเองค่ะ แล้วมีอีกสิ่งหนึ่งที่ป้าจะทำทุกครั้งเวลาป้าทำความสะอาดบ้านนะคะ <laughs> เพื่อนๆลองทายซิว่าอะไร <laughs> ก็คือการเปิด The Ghost ฟังค่ะ พี่แจ็คมาทุกงานทุกกิจกรรมจริงๆ เปิดฟังพี่แจ็คไปแล้วก็ทำความสะอาดบ้านไปมันเพลินจริงๆนะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะ เนี่ยตรงเนี้ยที่ป้าเช็ดหลายๆครั้งเนี่ย มันมีคราบน้ำมันเยอะมาก <laughs> เพราะว่าเมนูหลักที่ป้าถนัดและง่ายที่สุดสำหรับบ้านเราก็คือการทอด <laughs> ยิ่งอีลุงเนี่ยจะชอบมากเลยสามชั้นทอด ถ้าทอดสามชั้นทีไรนี่โอ้โห น้ำมันกระเด็นกระจุยกระจายเต็ม ทั้งผนังทั้งพื้น <laughs> แล้วช่วงนี้นะคะ ป้ากำลังฝึกเด็กๆทั้งสองคน เวลาทานข้าวเสร็จแล้ว ควรจะเอาจานไปวางไว้ตรงไหน ก่อนหน้านี้ป้าจะเป็นคนเก็บให้ลูกๆค่ะ แต่พอเขาเริ่มโตหน่อยเหมือนว่าเขาจะติดนิสัยกินเสร็จแล้วก็วางไว้ตรงนั้นแหละแม่จะต้องเป็นคนเก็บให้ ตอนนี้กำลังฝึกใหม่ว่ากินเสร็จแล้วหนูต้องเอาจานไปวางไว้ตรงไหนนะคะ วางไว้ตรงที่ล้างจานเศษอาหารต้องเอาไปทิ้งอะไรอย่างเงี้ย มันจะได้ติดนิสัยเขา พอจัดการหัวเตาแก๊สเสร็จแล้วป้าก็หันมาตรงชั้นเครื่องปรุงเลยค่ะ ล้างทำความสะอาดแล้วก็คว่ำให้แห้ง พอทุกอย่างแห้งสนิทแล้วเราก็นำมาประกอบเลยค่ะ ทั้งหัวเตาแก๊สแล้วก็ชั้นวางเครื่องปรุง ส่วนเครื่องปรุงทุกอย่างป้าก็ต้องเช็ดทำความสะอาดเหมือนกันค่ะ เพราะว่ามันจะมีคราบมีน้ำมันที่กระเด็นไปโดนเวลาเราทำกับข้าว เพราะว่า ชั้นวางเครื่องปรุงมันจะอยู่ใกล้ๆเตาแก๊สเนาะ เวลาทำกับข้าวอ่ะพวกเศษน้ำมันกระเด็นแน่นอน เนี่ยค่ะก็เช็ดทำความสะอาดทั้งมีดทั้งอะไรกัน ล้างแล้วก็เช็ดแล้วก็นำมาเรียงให้เป็นระเบียบ แล้วก็มันจะทำให้ดูสบายตาแล้วก็หยิบใช้ได้ง่ายขึ้น ช่วงนี้ป้ากำลังฝึกเด็กๆค่ะ ว่าทานข้าวเสร็จแล้วต้องนำจานไปไว้ในที่ล้างจานแล้วก็จัดการเศษอาหารทิ้งก่อน เพราะว่า ก่อนหน้านี้ป้าจะเป็นคนเก็บให้ลูกแล้วลูกก็จะติดนิสัยค่ะ ทานตรงไหนวางไว้ตรงนั้น เดี๋ยวแม่ก็มาเก็บเอง ตอนนี้กำลังฝึกใหม่ค่ะ <laughs> นี่เห็นไหมแป๊บเดียวก็ทำความสะอาดเสร็จแล้ว สะอาดไหมเพื่อนๆ <laughs> น่าใช้เนาะเพราะเห็นของใช้ในบ้านสะอาดเรียบร้อย ขอบคุณเพื่อนๆที่ดูคลิปจนจบนะคะ เดี๋ยวรอติดตามคลิปหน้าว่าป้าจะทำความสะอาดส่วนไหนของบ้าน คลิปนี้แค่นี้นะคะ บ๊ายบาย